สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย มื้อนี้นะคะทั้งช่องเฮาจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆนะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนสมุทรสาคร ในงวดวันพุธที่8กุมภาพันธ์2566นี้นะคะก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ เลขของเซียนสมุทรสาครเฮานะคะก็จะมาให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะว่าเลขของเซียนเฮาเขาจังใดแน่นะคะสำหรับ งวดวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะ ก็ บ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังนะคะแตกรัวๆนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชมเขาตั้งแต่นอยเฉพาะกิจ ไปจนฮอดลาว VIP กันเลยนะคะสำหรับเลขเซียนเฮานะคะ กะ บ่เฮ็ดให้แฟนช่องเฮาผิดหวังอีหลีนะคะผู้ใดที่มักเที่ยวมักแลนนะคะต่างประเทศนะคะ ถ้าได้วิ่งได้รูดนะคะกะแตกรัวๆรับทรัพย์ กันทวนหนานะคะแล้วก็สำหรับเลขจับคู่นะคะของเซียนที่เขาจังๆนะคะท่านผู้ชม มาจังๆมาตรงๆนะคะคือนอยปกตินะคะ ที่เพิ่นจัดให้นะคะ6226ตัวนี้นะคะ ก็มาเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สำหรับเลขบนนะคะ423นะคะ ก็เป็นตัวเด่นตัววิ่งของเซียนนะคะสำหรับเลข2กับเลข3นะคะ ผู้ใดที่ได้จัดซื้อจัดหาก็คงจะได้โชคได้หมาน กัน เต็มๆนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ พ่อมาหอดนะคะ ลาว VIP นะคะก็มาคือเก่านะคะสายวิ่งสายรูดเพิ่นนะคะ67นะคะ ไปจนหอดลาวพัฒนาเนาะค่ะลาวพัฒนา เทิง46เทิง64นะคะ กะมาสายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชมสำหรับ งวด วันพุธนี้นะคะเฮากะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเลขเซียนสมุทรเฮาจะมาสายวิ่งสายรูดหรือว่าจะมาจับคู่จังๆอีกคือเก่าเนาะคะสำหรับงวดวันพุธนี้นะคะ จะมาลุ้นกันว่าเลขเซียนเฮาจะเข้าจับคู่เนาะค่ะ ก็จะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดนะคะก็เชิญ FC แฟนช่องเฮาไปติดตามรับชมรับฟัง จากปากของเซียนพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเซียนยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยค่ะ
ครับ
เป็น
ครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
วันนี้ทานหมูกระทะ
โอ้ได้กินของอร่อยอีกแล้ว
ครับ
<laughs> อากาศอบอ้าวขึ้นนะคะเซียน
ใช่ใช่
อบอ้าวขึ้นเยอะเลยแหละหลังงวดอาทิตย์ก่อนๆนู้นหนาวก็หนาวเกินเนาะ
ใช่
ค่ะวันนี้เรามีนัดลงสูตรหวยรายวันให้ FC แฟนช่องเราได้พิจารณากันเหมือนเดิมนะคะเซียน งวด
ครับ
วันพุธที่8นะคะเซียน
ครับ
ค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาก็ เข้าดีอยู่นะคะสำหรับเลขเซียนสมุทรสาครแล้วค่ะ งวดนี้ก็มาตามแนวทางกับเซียนใหม่นะคะงวดนี้ ก็เริ่มต้นกันที่เลขวิ่งก่อนเลยนะคะเซียน
ครับ ครับ วิ่งสอง
ค่ะ 2
มีสาม
มี3ค่ะ
มีสี่
มี4ค่ะ
มีห้า
มี5ค่ะ
ครับจับคู่ 3 2 3 1
ค่ะ จับคู่31ค่ะ
3 2
32ค่ะ
3 3
33ค่ะ
4 1
แล้วก็มี41ค่ะ
4 2
แล้วก็มี42ค่ะ
4 3
43ค่ะ
5 1
แล้วก็มี51ค่ะ
5 2
52ค่ะ
5 3
53ค่ะ
ครับ
ค่ะ9ชุด9หางนะคะเซียน
ครับผม
ค่ะกำลังสวย
มาสามตัว
3ตัว
3 3 2
มี3 3 2ค่ะ
4 3 2
แล้วก็4 3 2ค่ะ
4 4 1
แล้วก็4 4 1ค่ะ
5 4 3
มี5 4 3ค่ะ
ครับมีสี่ชุดสี่หาง
ค่ะ ก็น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับงวดนี้เดี๋ยวแอดขอทวนตัวเลขของเซียนก่อนนะคะ
ครับ
สำหรับงวดวันพุธที่8 กุมภานี้นะคะเซียนก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมค่ะ สำหรับเลขวิ่งมี4ตัวนะคะเลขติดนะคะเซียนมี2มี 3มี4มี5จับคู่ก็ได้9ชุด9หางน้อยๆเน้นๆนะคะ
ครับ
มี31 32 33แล้วก็41 42 43 51 52แล้วก็53ถูกต้องไหมคะเซียน
ครับผม
ค่ะครบนะคะสำหรับเลข3ตัวก็4ชุด4หางเน้นๆเหมือนเดิมคือ332 432 441แล้วก็543ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ งวดนี้เน้นให้ FC เราตัวไหนดีคะเซียน ตัวที่ชอบที่สุด
เน้น43แล้วก็53
43แล้วก็53ค่ะ
แล้วก็เน้น42
แล้วก็มี42ค่ะ
41
ก็41ค่ะ ค่ะ
3ตัวก็เน้น441แล้วก็543
ค่ะ441กับ543 2ชุด2หางนะคะเลข3ตัว
ครับผม
ค่ะ
ครับ
สำหรับงวดวันพุธนี้เซียนสมุทรเราก็จัดให้น้อยๆเน้นๆเหมือนเดิมค่ะเซียนขอให้เลข กลับมาแตกเข้าปังๆยกช่องรัวๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับหวยรายวันนะคะเซียน สำหรับงวดนี้ก็อวยพรให้
ครับผม
FC แฟนช่องเราหน่อยค่ะเซียนงวดวันพุธนี้ค่ะ
ครับ ครับขอให้ FC ของช่องแพรพารวย โชคโชคหมานหมานมีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ
สาธุสาธุค่ะเซียนขอให้คำอวยพรของเซียนเป็นจริงขอให้เลขแตกรัวๆนะคะเซียนจะได้มีโชคมีลาภกันค่ะขอขอบพระคุณแนวทางดีๆที่เซียนมาแบ่งปันให้ช่องแพรพารวยค่ะเซียนสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมก็จะมาสรุปนะคะตัวเลขของเซียนสมุทรสาคร สูตรนี้เป็นสูตรร่วมนะคะเล่นได้ทุกลาวทุกฮานอยในสูตรเดียวกันนะคะที่เซียนจัดให้กันน้อยๆเน้นๆคือเก่านะคะสำหรับงวดวันพุธนี้นะคะ มีเก้าชุดเก้าหางนะคะ มี31 32 33 41 42 43 51 52 แล้วก็53นะคะ ที่เซียนเน้นให้นะคะก็4ชุด4หางนะคะ คือ 41 42 43 แล้วก็53นะคะ สำหรับเลข3ตัวเซียนจัดให้4ชุด4หางนะคะ คือ 332 432 441 แล้วก็543นะคะ เพิ่นก็เน้นให้2ชุด2หางเนาะค่ะสำหรับเลข3ตัวเนาะคะคือ 441 กับ 543นะคะ ตัวเลขทั้งเบิดทั้งมวลของเซียนสมุทรสาครเฮาเนาะค่ะในงวดวันพุธนี่ก็น้อยๆเน้นๆคือเก่าเนาะค่ะผู้ใดที่มักที่ชอบเนาะค่ะตัวเลขกับเซียน ก็หยิบจับไปพิจารณาไปลงทุนได้เลยนะคะ ผู้ใดบ่มักบ่ชอบกับผ่าน ขอเน้นย้ำนะคะว่าตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางให้พิจารณานะคะ ตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หรือได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด้อสุดท้ายนะคะทั้งช่องเฮาก็ขออวยพรนะคะ ให้ FC แฟนช่องเฮาที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันๆกันสุขูสุคนค่ะ สวัสดีค่ะ